ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะนั่นก็หยิบเป็นไอเทมของ Louis Vuitton ค่ะมารีวิวให้ดูกัน จะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะของ Louis Vuitton นะคะ นั่นก็คือรุ่น Neverfull นั่นเองค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะจะเป็นไซส์ PM นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่หายากที่สุดเลย เพราะว่าเป็นไซส์ที่ขนาดกำลังดีนะคะ สาวๆที่ตัวเล็กเนี่ยสามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็จะไม่ดูใหญ่เกินไปด้วยนะคะสำหรับไซส์ PM เต็มๆนะคะ เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้เนาะจะได้ลองไปเทียบกันนะคะ ว่าใส่ของอะไรได้พอดีไหมแต่เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวตันคิดว่ามันเป็นรุ่นที่ใส่ได้เยอะมากๆแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยสามารถใส่ iPad ได้นะคะ สบายๆเลย แล้วก็เขาไม่ใหญ่เกินไปสำหรับสาวตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวลอง สะพายไหล่ให้ดูนะ มันก็จะคือประมาณนี้นะคะ หรือถ้าหากว่าใครไม่ได้อยากพกอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ใช้ไซส์นี้คือเป็นไซส์ที่กำลังดีมากๆ แล้วก็ถ้าหากว่าเบื่ออยากจะส่งต่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็ส่งต่อได้ง่ายมากๆด้วยค่ะ เพราะว่ายังมีคนรออยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ไซส์ PM ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้จะเป็นลาย Damier นะคะ ก็เป็นลายที่ใช้ง่ายอีกลายหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแคนวาสนะคะ แบบสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ แล้วก็มีหนังสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงฐานของเขานะคะ จะเป็นแบบเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ เวลาเราเอาไปวางตรงไหนเนี่ยมันก็คือสะดวกมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของอะไหล่เนาะ ที่มันจะไปขูดกับวัสดุอะไรต่างๆ หรือพื้นผิวอย่างนี้นะคะ ตัว หูจับเนาะ ตรงหัวจับเนี้ยเขาจะเป็นหนังนะคะ ซึ่งก็แข็งแรงทนทานมากๆเลย แล้วก็ใช้ง่ายนะคะ เราขึ้นไหล่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะถือก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนด้านในของใบนี้นะคะ จะเป็นซับสีแดงค่ะ เป็นผ้าเนาะด้านในนะคะ เขาก็จะให้มา1ช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องซิปนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องประมาณนี้ รูดปิดได้เนาะ แล้วก็ถ้าหากลองดูในเว็บไซต์ของ Louis Vuitton นะคะ ด้านในเนี่ยเขาจะมีกันหลายสีเลยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ คือด้านนอกก็จะเป็นลายแบบเดียวกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็น Damier นะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆลายเลย อย่างเช่นโมโนแกรมที่ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ ของรุ่น Neverfull แล้วก็ยังมีวัสดุอื่นๆอีกนะคะ ที่เขาก็ทยอยทำออกมาหลายๆซีซั่นเลยนะคะ ก็มีหลากหลายให้เลือกมากๆเลย ถ้าหากว่าใครอยากจะให้ปากกระเป๋าเนี่ยมันปิดนะคะ เขาก็ทำเป็นตัวตะขอแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ เราก็สามารถเอามาเกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งได้เลย แบบนี้นะคะ เขาก็จะดูแบบ แคบลงนะคะ นี่เป็นแบบนี้เนาะ แล้วถ้าหากว่าใครไม่ชอบการที่แบบจะต้องใส่ทุกอย่างเข้าไปในกระเป๋านะคะ เราก็สามารถที่จะไปซื้อที่จัดระเบียบนะคะ มาใส่ข้างในได้เพื่อที่จะแบบเก็บของไว้อย่างมีระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือจะทำให้ทรงของ Neverfull นะคะ มันเป็นทรงขึ้นมาจริงตอนนี้ที่ถือให้ดูอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ใส่ที่จัดทรงอะไรเนาะ แต่ด้วยความที่ยิ่งใบมันไซส์ใหญ่ขึ้นเนาะ มันอาจจะ พับลงมาได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่ชอบแบบนั้นนะ ก็หาที่จัดระเบียบนะคะ มาใส่ด้านในเนาะเขาก็จะได้เป็นทรงตั้งขึ้นมานะคะ แต่อย่างใบเล็กไซส์ PM แบบนี้จะไม่มีปัญหาค่ะ ก็คือสวยแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวลองใส่เป็นแฟ้มของ A4 นะคะ อันนี้เนาะ ลองใส่ให้ดูนะว่าสำหรับไซส์ PM มันใส่ได้ไหม ก็คือใส่แล้วมันก็ต้องงอๆนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือไซส์ของ A4 นะคะ ที่ลองใส่ให้ดู แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมีสายรูดตรงนี้เราสามารถรูดเข้าไปด้านในนะคะ ให้กระเป๋าเนี่ยดู เล็กลงได้นะคะ อันนี้ก็รูดได้ทั้งสองข้างเลยสำหรับราคาช็อปของรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ไปถึง 64,000 บาทแล้วนะคะ ซึ่งโอ้สมัยก่อนเนี่ยเคยซื้อขายออกช็อปกันมาแบบยังไม่ถึง 30,000 เลยนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ เวลามีสินค้าอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ แล้วก็ไปไวมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ มีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าไม่อยากพลาดนะคะ สินค้าดีๆ ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ไปเข้าในกลุ่ม VIP ของเราได้นะคะ จะมีอยู่ใต้รายละเอียดคลิปนะคะ หรือว่าลองไปดูใน top comment ได้เลยปักหมุดไว้ให้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ ที่รีวิวไว้ใน ช่อง WHITE BRANDNAME นะคะ สามารถทักไลน์ไปสอบถามได้เลยนะคะ ที่ Line @whitebrandname ค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ